สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขาดหายไปสองวันครับ ยังไม่จบยอมเสียแล้วนะครับ วันนี้ผู้จัดการสาว พบกับสุพิชา หมากฮอสขั้นเทพนะครับเรตติ้ง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก ครับ มาชมกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ สุพิชาผู้ใช้นามว่าสุพิชาในโปรแกรมหมากฮอสขั้นเทพ นะครับวันนี้สู้กับผู้จัดการสาว กระดานที่หนึ่งว่ากันนะครับ ที่ว่ายังไม่จบ แต่ยอมแพ้เป็นยังไงครับ ด้วยสปิริต ของใครนะครับดูนะครับ ที่ว่ายังไม่จบแต่ยอมแพ้ก็คือ ถึงสู้ไปก็ไม่รุ่งนะสู้ไปก็แพ้อยู่ดีก็เลยต้องยอมแพ้ไว้ก่อน นะก็เรียกว่าสปิริต ใครจะเป็นคนทำนะครับมา หมายถึงว่าใครจะเป็นผู้ยังไม่จบแต่ยอมแพ้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจมหาเก้ามาโดยตลอดนะครับ วันนี้ก็ มีเวลาว่างนะได้ ผู้เล่น มาทำคลิปให้คือคือผู้จัดการสาวนะครับแฟนคลับมหาเก้าเองนะครับ โอ้กระดานนี้เป็นยังไงนะครับ หยุดชะงักกันพอสมควรนะครับ อืมขึ้นไปตรงนี้ นะครับ ให้กินไหม อืมคิดนานนะครับอ้าว คิดสักหน่อยนะครับ หมากฮอตก็ต้องคิดหมากชีวิตก็ยิ่งคิดมากกว่านะครับ อ่านะครับ แรกเลยฮะ คราวนี้ หมากฮอส ขั้นเทพจะทำยังไงครับ อืม กับสูสีกันมากครับ อืม เข้ามากินก็กินคนละตัวครับอ้าว เอาละคราวนี้นะครับสูสีกันมากแล้วครับ ใครจะเป็นฝ่ายเพลียงพล้ำ มากคนนะครับถ้าไม่ละเอียดนะครับก็เพลียงพล้ำได้ง่ายๆนะครับ นี่คือเกมหมากฮอสที่คลาสสิกเกมหนึ่งนะครับ ดูมาถึงช่วงนี้แล้วดูสูสีกันมากนะครับ แล้วจะจบอย่างไงลุ้นต่อไปนะครับ ที่ว่ายังไม่ หมดเวลายังไม่จบยอมแพ้ก่อนจะเป็นยังไงดูนะใครเป็นฝ่ายยอม นะครับมีคลื่นรบกวนเล็กน้อยครับ มาครับเป็นยังไง เข้ายัง โอ้ นะครับ อืมนะครับมาถึงช่วงนี้ ก็ยังดูไม่ออกนะครับ ยังดูไม่ออกว่าใครจะ เป็นฝ่าย กำชัยขึ้นก่อนนะครับ อืมมาถึงช่วงนี้ก็ เข้มงวดมาเรื่อยๆนะครับ ผู้จัดการสาวจะ วางหมากยังไงนะครับ มาที่ยี่สิบแปดอ่า นะครับ โอ้โหคราวนี้เดือดร้อนแล้วสำหรับหมากฮอสขั้นเทพนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เดือดร้อนแน่ๆนะครับ เอาไงนะครับ เข้าไม่เข้านะครับ เข้าก็ เสียเปรียบนะครับ ไม่เข้าก็ออกไม่ได้ครับ สำหรับหมาก อ่าฮอสออกไม่ได้ครับ โอ้โหคิดยาวนะครับ หมากฮอส เอ ไอ ขั้นเทพคิดยาวออกตกลงเข้าฮอสนะครับก็โดนแลก ค่าฮอสแล้วกินสองนะครับก็ทำให้ เสียเปรียบทันทีนะครับกลายเป็นหมากฮอสขั้นเทพยอมแพ้นะครับพยกผู้จัดการสาวขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โหสุดยอดนะครับมากระดานที่สอง ด่านแรกนะครับ ก็ ยอมแพ้แล้วครับไม่ไม่ต้องวิ่งต่อไปอีกนะครับถึงวิ่งต่อไปก็ไม่รุ่งนะครับหรือว่าไม่รอด ก็เลยยอมแพ้ นะครับมากระดานที่สองเป็นยังไงนะครับอืมมาหมากลวดลาย นะครับ อืม ผู้จัดการสาวตัดสินใจแลก สกัดนะครับ หลบไหม หลบหรือต่างคนต่างกิน หลบดีกว่านะครับ เพราะถ้าต่างคนต่างกินก็ หมากเสียเปรียบ หรือว่ารูป รูปเกมจะเสียเปรียบทันทีแต่ตอนนี้ อืม ครับ ในรูปเกมตรงนี้นะครับดู ผู้จัดการสาวจะดูดีกว่านะครับ ชมภาพทิวทัศน์สวยๆข้างเวทีครับ ชมผู้จัดการสาวสวย นะครับวันนี้มาเสียสละมา เล่นทำคลิปให้มหาเก้า ได้ทำคลิปขาดหายไปสองวันติดภารกิจนะครับไม่ได้พบใครเลยนะครับในเรื่องเกมหมากฮอสนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิป อืมแลกให้กินนะครับ ถึงขั้นนี้นี่นะครับ จุดพลิกผันได้เปรียบที่เปรียบตรงนี้นะครับเพราะว่า ผู้จัดการสาวได้กินฟรีนะครับ หมากสูสีเกมสูสีฝีมือสูสีอย่างนี้ โดนกินฟรีก็จบเฮแล้วครับ อืม นะครับ คิดอย่างรอบคอบครับ นี่คือคลาสสิกนะฮะหมากฮอสที่ใช้ มันสมองล้วนๆนะครับ นะเขากินเลยนะครับผู้จัดการสาวไม่ได้เกรง ตั้งใจเข้ากินฟรีเลยนะครับ อืมกินฟรีตัวนี้นะโอ้โห สุดยอดนะครับ ก็ทำให้หมากได้เปรียบ ทันทีนะครับหมากได้เปรียบรูปเกมก็ย่อมได้เปรียบตามมานะครับ โอ้โหยอมแพ้เลยนะครับยอมแพ้เลยนะครับสุปีชานะ เอ ไอ ขั้นเทพยอมแพ้จบเกมผู้จัดการสาวชนะ สองศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ